มีอาแปะคนหนึ่งก็หาบเต้าส่วน มาขายที่หน้าบ้านครูเราก็บอกเพื่อนๆบอกเพื่อนจะกินอะไรไหมสาคูเปียกก็มี แล้วก็ ข้าวเหนียวถั่วดำอะไรก็มีเต้าส่วนก็มี เพื่อนๆก็บอกเอาสิก็ตักมันคนละถ้วย ฉันก็เอาเงิน จะเลี้ยงเพื่อน ครูครูก็บอกว่า ไม่ต้องเลี้ยงกันนะเขาบอกไม่ต้องจ่ายให้คนอื่นเพราะเรายังไม่มีรายได้อะไร ก็ ต่างคนต่างกินแล้วกันไม่ต้องเลี้ยงหรอกนะ แล้วเราก็ว่าเออก็ดีเรียนเรียนวิชาทั้งหมด ชุดราตรีชุดเสื้อสูทผู้ชายชุดกางเกงผู้ชายเสื้อผ้า ทันสมัยสวยๆครูก็ออกแบบให้เรา เราก็ไปซื้อผ้าที่เขารัดเอง ซื้อถามครูว่าต้องใช้ ผ้าเท่าไหร่ แล้วก็ครูก็บอกว่าเออ ใช่เราก็ไปซื้อมาให้ครูดูเขาบอกเออสวยดีแล้วก็ เรียนได้ประมาณสักหกเดือนแม่ก็ขอตัวไปช่วยขายของที่บ้านนอก เขาบอกว่าหน้าข้าวต้องไปช่วยกันขายของเพราะ คนก็เก็บเกี่ยวข้าวในนามันมีตังก็บอกให้ไปช่วยขาย สักหกเดือน สักสักเดือนหนึ่งเขาว่าอย่างเงี้ยก็ไปขอป้าป้าเขาบอกเออ เออไปไปไม่เป็นไร ไปอยู่ประตูน้ำลำบากมาก เวลาซักผ้าอย่างเงี้ยนะ เขาจะแช่ผ้าไว้นะเป็นถังเปแบบที่เขาผสมปูนอย่างนั้นน่ะ โอ้โหกะละมังใหญ่ๆเลยกระถางใหญ่ เวลา เอ่อตากก็ต้องใช้ไม้ลวกร้อยเข้าไป ร้อยแล้วก็ยกไม่ไหวก็เรียกให้พวกผู้ชายเนี่ยมายกขึ้นไป แล้วหุงข้าวก็ต้องใช้แบบเตาแบบก๋วยเตี๋ยวอ่ะ แล้วมีถังเหล็กใหญ่ๆ เอ่อ จุ่มอยู่ในในเตาเตาแบบก๋วยเตี๋ยวงั้นใช้ฟืน ทีนี้ก็เวลาที่เรา หุงข้าวเนี่ยเขาสอนนะเขาบอกว่า เอามือเนี่ย เช็ด แล้วก็ใส่ข้าวลงไปเท่าไหร่ใส่น้ำไปให้ให้ถึงข้อมือนะพอเวลาถ้าเดือดปุ๊บเนี่ยก็ ก็ ดึงฟืนออกมาได้เลยประเดี๋ยวมันก็ระอุ แล้วเราไม่ต้องไปเปิดอะไรละประเดี๋ยวมันก็ เป็นข้าวเข้ามาให้เรากิน พออยู่ประตูน้ำก็ เดิน ไม่รู้จะทำอะไรอีกตอนเย็นก็ไปเรียนหนังสือจีน ที่ประตูน้ำตรงนั้นจะมีครูสอนภาษาจีน เป็น คุณครูผู้หญิง เขาก็สอน สอนได้ห้าหกคน เพราะว่าเขาบอกว่าเอ่อสอนเกินห้าหกคนไม่ได้แล้วหนังสือก็ต้องซ่อนเอาไว้ อย่าให้เขาเห็นเพราะว่าตอนนั้นไทยกับจีนตัดสัมพันธไมตรีกันจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ไม่ให้ ไม่ให้สอนหนังสือจีน เราก็แอบเรียนแอบเรียนกับเพื่อนๆแล้วก็ กลางคืนเรียนหนังสือจีนกลางวันเรียนตัดเสื้อ ก็มันก็ดีนะไม่เหงา หน้าบ้านป้าเขาจะมีคนขายก๋วยเตี๋ยวเป็ด ก็เราเวลาเรา อยู่ว่างๆก็ช่วยก็ขาย ขายผ้าสโลงปาเต้เอ่ยผ้าลายเอ่ยเสื้อผ้าเด็กๆเอ่ยอะไรเงี้ย